ความยืดหยุ่นของเราเนี่ยมันก็เกิดความผันผวนเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ได้บ่อยนะคะ
อา
เราอาจจะไม่ชอบเผชิญหน้ากับใคร แต่ในขณะเดียวกันเราก็เลยเปลี่ยนของเราไปเรื่อยๆ ความผันผวนความไม่แน่นอนอันเนี้ยมันเป็นข้อด้อยหรือเป็นในที่สุดมันคือความเสี่ยง มันคือต้นทุน คนชอบบ่นว่ากฎของเรารุงรัง แล้วก็ทำกิโยตินไปกี่ครั้งก็ไม่รู้นะคะมันสับได้เยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ได้
ค่ะต้องใช้โมลิเน็กซ์มากกว่ากิโยตินนะคะ
เป็นแสนฉบับไหมคะเนี่ย <chuckles>
และก็จะบอกว่า มันจะต้องปรับ แต่อย่ารอปรับ มันเหมือนกับว่าประเทศไทยรอให้โครงการ regulatory guillotine มาปรับกันเถอะ ขออย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราจะเดินณวันนี้เรารออะไรไม่ได้ค่ะคุณนาว สิ่งที่ประเทศไทยสามารถทำได้ไม่เกี่ยวกับกฎหมายใด ๆ เลย และถ้าอยากเป็นแชมเปี้ยนในเอเชียหรือในโลกนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินมากค่ะ คือความโปร่งใส ความจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีปัญหาน้อยกว่าหลาย ๆ ประเทศหลายอย่าง
อืม
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของ security ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย security ในเชิงว่าไม่ได้มีการก่อการร้ายต่างๆเนี่ยของเราเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยมีนะคะขอก่อนนะคะเราไม่ค่อยมีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้ว ต่อให้มันเพี้ยนไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังพูดได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความ กลมกลืนเรียกว่า homogeneous แล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องเผ่าพันธุ์
อา
ไม่ค่อยมีเรื่อง ศาสนาที่ขัดแย้งมากนัก
ค่ะ
เหมือนหลาย
อ๋อ
ๆ ประเทศ
อืม
ด้วยภูมิอากาศเราก็ไม่ได้มีประเทศที่ต่อให้น้ำท่วมบ่อยนะคะ เราก็ไม่ได้มีประเทศที่พายุเข้าไต้ฝุ่นเข้าเฮอริเคนเข้าตลอดเวลาเวียดนามที่เมื่อกี้นี้บอกอ่ะเขาก็มีประเด็นปัญหาสิ่งที่นอกเหนือความ
อืม
ควบคุมของเขา เช่นเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยพายุจะเข้าฟิลิปปินส์ก็มีพายุก็จะเข้าฮ่องกงนี่เห็นไหมฮะเข้าตลอดเวลานะฮะของเรามันอยู่ในอ่าวตรงนี้เนี่ย
อืมพายุ อาใช่ค่ะ เขาบังเราหมดเลย กำบัง ค่ะ
โลก ต้องกราบ ขอบคุณบรรพบุรุษของเราเนี่ยขวานของเราเนี่ยมันอยู่ในอ่าวตรงนี้ สิ่ง ภัยธรรมชาติของเราไม่ได้มากไม่มีแทบจะไม่มีเลยน้อยมากนะคะ
อืม อืม
แล้วประชาชนก็เป็น homogeneous เราไม่ได้มีเรื่องเผ่าพันธุ์เรื่องศาสนาเรื่องอะไรที่ขัดแย้งกันมากนะความเห็นทางการเมืองนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราเห็นบางประเทศมันรุนแรงเห็นไหมฮะมีการรุนแรงแล้วก็
ค่ะ
ความยืดหยุ่นของคนไทยเนี่ยมีเยอะเราไม่ได้แบบว่าจะต้องอะไร
อืม
แล้วก็ ตายเพื่อชาติในเรื่องนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีประเด็นอย่างนั้น อันนั้นคือความ จุดดีของไทย แต่ในจุดดีของเราเนี่ยความยืดหยุ่นของเราเนี่ยมันก็เกิดความผันผวนเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋อ
ได้บ่อยนะคะ
อา
เราอาจจะไม่ชอบเผชิญหน้ากับใคร แต่ในขณะเดียวกันเราก็เลยเปลี่ยนของเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ความผันผวนความไม่แน่นอนอันเนี้ยมันเป็น
อืม
เป็นข้อด้อยหรือเป็นในที่สุดมันคือความเสี่ยงมันคือต้นทุน
อืม อ๋อความยืดหยุ่นเป็นจุดแข็งได้เป็นจุดอ่อนได้
ใช่ค่ะคือการเอาง่ายๆอย่างเช่นแล้วก็สิ่งที่ประเทศไทยอาจจะขาดก็คือ
ภายในตัวเอง
ยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแน่นอน
อ๋อ
ของเราเนี่ยจะมีสองอย่างค่ะคือรัฐบาลเปลี่ยนบ่อยไม่เป็นไรหลายประเทศก็เปลี่ยนบ่อยนะฮะอังกฤษก็เดี๋ยวก็
ค่ะ อืม ญี่ปุ่นเปลี่ยนบ่อยมาก
แต่เขามีความชัดเจนในสิ่งพื้นฐาน
Direction ชัด
ชัดเจนใช่มีเส้นทางที่เดิน ชัดเจนแล้วก็ การปรับเปลี่ยนตามรัฐบาลก็น้อยไปของเราเนี่ย พอเปลี่ยนรัฐบาลทีก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่างยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
20 ปีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ 20 ปีจริง มันก็ปรับไปตามการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นคน ประนีประนอม
อืม
อ่อนน้อมโอบอ้อมกันดังนั้น เวลาเกิดอะไรปุ๊บมีกระแสอะไรเราก็จะปรับตามกระแส อันนี้มันก็เกิดความทำให้เกิดความผกผันขึ้นมาเอาเดี๋ยววันนี้EEC
อืม อืม
วันนี้ Entertainment Complex วันนี้ Soft Power แล้วก็วันนี้คืออะไรมันเป็นเหมือนกับ
อืม
Soup of the Day เป็นอาหารจานเดียวประจำวันไปนะฮะจะทำอย่างไรให้เราอาจจะมีนะคะ
อืม ค่ะ
ฉันไม่อยากจะพูดโดยที่ไม่รู้คือประเทศไทยอาจจะมีสภาพัฒน์มีอะไรมีแต่มันไม่ชัดเจนสำหรับนักลงทุนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงบางทีไม่ใช่เยอะนะคะคุณนาว อาจจะเรื่องสองเรื่องแต่มันสร้างประสบการณ์ที่ทำให้ ผู้ลงทุนเนี่ยเขาลือกัน
ไม่มั่นใจ
เกิดความไม่มั่นใจว่าอ้าวนโยบายแบบนี้เปลี่ยนอีกแล้ว
อา
หรือภาษีเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
จะเก็บหรือไม่เก็บเก็บยังไงก็เอาให้ชัดเจนกฎระเบียบที่มันมีอยู่ที่มัน ซ้ำซ้อนหรือแปลมันไม่ค่อยชัดเจนอยู่แล้วบางทีก็แปลอย่างงู้นแปลอย่างนี้เนี่ยทำให้ขาดความมั่นใจนี่ความมั่นใจมันต้องสร้าง
อืม
นะคะมันอาจจะไม่ใช่ว่าเขาปรับตลอดมันอาจจะมีเคสเคสเดียวที่เกิดขึ้นแต่มันลือกันในวงการแล้วว่าอย่าเลยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ดู process เขาเรียกว่า ระบบ การ บังคับใช้กฎหมาย การระงับข้อพิพาทต่างๆเนี่ยต้องชัดเจนแล้วก็ความมั่นคงของสัญญา integrity ของ contract เนี่ยก็สำคัญนะคะ
อืม
หลายๆอย่างเนี่ยความมั่นใจอะค่ะเรียนว่าความมั่นใจแล้วก็ความคงเส้นคงวาความแน่นอนความชัดเจน
ค่ะ อาค่ะถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยอะในแง่คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะอยากจะดึงดูดเงินต่างชาติเนี่ยเมื่อสักครู่คุณสุริพรบอกแล้วว่าตอนนี้มันกระจัดกระจายแล้วเริ่มมองหาที่ที่จะวางสินทรัพย์ไว้
ใช่ค่ะ
หรือว่าวางการลงทุนไว้หลายๆประเทศป้องกันความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบประเทศไทยกับในอาเซียนด้วยกันเนี่ยกฎระเบียบเขาจะชอบบอกกันว่าโอ้โฮประเทศไทยกฎเยอะจังเลยอะเอาออกมั่งได้ไหม นะคะ มันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคในแง่ของการลงทุน
ค่ะ
ถ้าลองเปรียบเทียบเรื่องกฎระเบียบที่จะเปิดให้นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนเนี่ยเปรียบเทียบกับในอาเซียนเนี่ยของไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เอื้ออำนวยความสะดวกให้ต่างชาติแค่ไหนคะ
ค่ะ อาเซียนมันก็มีหลายกลุ่มนะคะ
ค่ะ
เรากลุ่มที่มันซับซ้อนน้อยกับกลุ่มที่มันซับซ้อนมากแล้วก็ ไอ้กฎเนี่ยก็ส่วนหนึ่งการบังคับกฎก็อีกส่วนหนึ่งนะคะของเรามันมีความซับซ้อนทั้งสองเรื่อง เป็นแบบ double นะคะ กฎที่มันเยอะและเข้มข้นเช่นสิงคโปร์เนี่ย นะคะเยอะนะคะเข้มข้นแต่มันง่ายมันสะดวก
อ๋อ
เพราะมันชัดเจนและมันใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครไปทำงานสิงคโปร์ก็จะรู้ว่าอย่าง work permit เนี่ยใบอนุญาตทำงานเนี่ยบางทีตัวยังมาไม่ถึง ประเทศเลย work permit ออกแล้วแล้วเวลาต่อไปต่อ work permit นี่ ชั่วโมงเดียวก็เสร็จครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ
อืม
การแต่ระเบียบเขาเยอะ
ค่ะ
ระเบียบการสร้างตึกในสิงคโปร์เนี่ยน่าจะเป็นระเบียบที่เข้มข้นที่สุดในอาเซียนของเรา ในอาเซียนแล้วนะคะแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะไปสร้างในสิงคโปร์มากขึ้นบ่นไปสร้างไปว่าโอ้มันทำไมจะต้องมีห้อง กันระเบิดห้องอะไรต่างๆนะคะกฎระเบียบยุบยิบแต่คนก็ยังลงทุนเพราะมันชัดเจนว่ามันเข้มข้น
อืม
เขารู้ว่าเขาต้องเตรียมอะไรต้องดีลอะไรกันอะไรไม่ปรับไปปรับมานะคะ
อืมๆๆ
ในอาเซียนของเราเมื่อกี้ที่ถามบอกว่าแล้วของเราเยอะไหมนะคะ คนชอบบ่นว่ากฎของเรารุงรังแล้วก็ทำกิโยตินไปกี่ครั้งก็ไม่รู้นะคะมันสับได้เยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ได้
ค่ะต้องใช้โมลิเน็กซ์มากกว่ากิโยตินนะคะ
เป็นแสนฉบับไหมคะเนี่ย <chuckles>
และก็จะบอกว่า มันจะต้องปรับ แต่อย่ารอปรับ มันเหมือนกับว่าประเทศไทยรอให้โครงการ regulatory guillotine มาปรับกันเถอะ ขออย่างนี้ดีกว่าถ้าเราจะเดินณวันนี้เรารออะไรไม่ได้ค่ะคุณนาว
อืม
ขอให้ว่ากฎระเบียบที่มีอยู่ในปัจจุบันต่อให้มันเยอะเยินเยอะซับซ้อนอย่างไร ขอให้ใช้มันให้เกิดประโยชน์ที่สุดก่อนในขณะเดียวกันก็ต้องไปปรับให้มันเข้านะคะมันเวลาออกกฎหมายบางเรื่องมันคุมเฉพาะตรงนี้
อืม
แต่มันจะไม่ไปเกี่ยวกับที่อื่นเป็นต้นว่าสมมติเอาง่ายๆเรื่องกฎหมายแรงงานก็ได้นะคะเรื่องกฎหมายแรงงานเราก็ต้องการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของสิทธิมนุษยชนต่างๆในภาคสังคมแต่ต้องมองในเรื่องของภาคเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
ดุลระยะของสองอันเนี้ยนะ
อืม
equilibrium เนี่ยทั้งสองอันเนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณาทุกครั้งที่เราออกกฎหมายมิได้ออกกฎหมายตามกระแสอย่างเดียวเพราะท้ายที่สุดแล้วเราอาจจะมีกฎหมายที่สวยงามเช่นสมมตินะคะอันนี้ไม่ได้เจาะจงเช่นกฎหมายแรงงานหรือกฎหมายเชิงสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดเลยแต่ปรากฏว่าเราต้องนำเข้าสินค้าแล้วคนตกงานอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าคนไม่อยากทำงั้นยกตัวอย่างให้อย่างแคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กฎสิ่งแวดล้อมเยอะมากคนย้ายออกจากแคลิฟอร์เนียไปอยู่ รัฐอื่นไปหมดนะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยขออีกอันหนึ่งค่ะไม่ต้องนักลงทุนต่างชาติเลยค่ะคุณนาว ถาม ภาคธุรกิจไทยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นภาคไหน
อืม
เขาเผชิญกับกฎระเบียบในประเทศของไทย มากน้อยขนาดไหนแก้ตรงนั้นให้ ภาคธุรกิจไทยถ้ามันเอื้อให้ภาคธุรกิจไทยเนี่ย ทำธุรกิจได้อย่างคล่องตัว มันก็เป็นสูตรเดียวกันกับที่ต่างชาติจะมาทำในประเทศไทยนะคะ
อืม
ขั้นแรกก็คือสรุปว่า กฎหมายจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนเยอะแยะนะคะแต่ถ้าอย่ารอปรับ
ค่ะ
เอาที่มีอยู่เนี่ยใช้ให้มันคล่องตัวมีความชัดเจนสามารถทำได้ มันอยู่ที่คนใช้คนบังคับหน่วยงานที่ดูแลกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยถ้ามาร่วมมือกันแล้วเคลียร์ให้ชัดว่าตกลงเนี่ย
อืม
หน่วยไหนจะดูแลกำกับ แล้วกำกับแล้วจะไปในแนวทางไหนไม่ใช่ว่าเราเชื้อเชิญให้มาลงทุนใน sector นี้แต่พอเอาเข้าจริงแล้วขอใบอนุญาตอะไรไม่ได้ทั้งหลายอย่างเคยมีอย่างเช่นโรงงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าถ้าจะตั้งโรงงาน
ค่ะ
ขยะสมมุติขึ้นมาเข้าใจว่าต้องติดต่อประมาณ45หน่วยงาน
โอ้โฮ
แล้วกี่ใบอนุญาตก็ไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงอันใหญ่แล้วก็ท้องถิ่นด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องบริษัทข้ามชาตินะคะบริษัทไทยเองนะคะแล้วลองคิดซิว่าต่างชาติเข้ามามันจะต้อง
เออค่ะ
on top ของนั้นเนี่ยอีกในฐานะที่เป็นธุรกิจต่างชาติอีกเนี่ย
เออ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเอาของไทยให้มันสะดวกนะคะแล้วต่างชาติมาก็ on the top ส่วนเดียวมันก็ยังง่ายขึ้นนะคะ
อืม
ก็ฝากเรื่องว่าอย่ารอกฎหมาย ที่มีอยู่ก็ใช้ให้มันง่ายขึ้นแล้วก็จะบอกว่าการดึงดูดนะคะ การลงทุนไม่ใช่ว่าเป็นลดแลกแจกแถมอย่างเดียว
ค่ะ
BOI EEC ลดภาษีเนี่ย มันแค่ป้ายโฆษณาเหมือนคุณมีร้านอาหารน่ะแล้วมีส่วนลดน่ะแต่จริงๆแล้วรสชาติอาหาร ในระยะยาวเนี่ยมันสำคัญกว่าการที่จะมาแจกลดราคาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทุกส่วนที่คุณ ลดราคานั้นเนี่ยมันคือ รายได้ของคุณในอนาคตที่ถูกทดทอนไปด้วยนะคะ
อืม
สิ่งที่ประเทศไทยสามารถทำได้ไม่เกี่ยวกับกฎหมายใดๆเลยและถ้าอยากเป็นแชมเปี้ยนในเอเชียหรือในโลกนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินมากค่ะคือความโปร่งใส ในระบบ ราชการหรือการขออนุญาตต่างๆเนี่ยถ้าเราแก้ตรงนี้ให้มันเกิดการโปร่งใสได้เนี่ยนะคะ เชื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะแห่มาลงโดยที่เราอาจจะไม่มีทรัพยากรอะไรมากมายเทียบกับประเทศอื่นเลยถ้าเราสร้างความโปร่งใสซึ่งไม่ต้องการ
ค่ะ อืม
เงิน
ค่ะ
หรือกฎหมายมากที่จะต้องไปควบคุมแต่ มีจริยธรรมที่ทำเองในฐานะ best practice เองเนี่ย
อื
เราจะเข้มแข็งและแข่งได้กับทุกประเทศทั่วโลก
ค่ะ ค่ะน้องลินถามนิดนะคะว่าเรื่องของคำว่าคอร์รัปชันเนี่ยกับในอาเซียนกับไปเทียบกับโซนอื่นๆเนี่ย ของอาเซียน แบบแรงขนาดไหนในมุมของต่างชาตินี่มันสูงขนาดไหนเพราะตอนนี้คือมันมีเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์อะไรด้วยไงคะคุณสิริพร
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทุกคนก็ตอนนี้เริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าอาเซียนนี่จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการทำเกี่ยวกับความผิดกฎหมายเรื่องเงินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถามคำถามนี้ดีมากเลยค่ะคุณนาวเพราะว่าเรื่องคอร์รัปชันมันเป็นต้นทุน
ค่ะ อืม
เป็นต้นทุนที่ คาดการไม่ได้และเป็นต้นทุนที่ลง book ไม่ได้ด้วย นะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ลง
ค่ะ
book ไม่ได้สำหรับ ประเทศท้องยิ่งบางประเทศที่เขามีกฎในประเทศเขาเข้มงวด ว่าการคุณไปจ่ายคอร์รัปชันในประเทศอื่น OECD หรือสหรัฐเอง FCPA ที่เราเคยคุยกันนะ
อืม
เขาทำให้เขาทำลงทุนในประเทศนั้นไม่ได้เลยเพราะว่าไม่งั้นเขาจะถูก
ค่ะ
ปรับถูกจับในประเทศเขาก็อันนั้นเป็นสิ่งที่ขั้นต้นต้องทำนะคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ย Cyber Security เป็นเรื่องสำคัญความปลอดภัยเรา มีแต่ระบบแก้ไขแต่เราไม่มีระบบป้องกัน
อื ม
งั้นการตามจับเหมือนเราไม่มีระบบป้องกันขโมยอ่ะแล้วเราใช้บอกว่าไม่เป็นไรเรามีกล้องวงจรปิดแต่เราไม่มีสัญญาณออดประตูเข้าดังนั้นเวลาขโมยมาเดี๋ยวเราไปตามจับว่าใครขโมยเพราะเราดูกล้องวงจรปิดแต่กล้องวงจรปิดไม่ได้ป้องกันขโมย
อ๋อใช่ค่ะ
สัญญาณที่เวลาขโมยเปิดประตูไขเข้ามาแล้วหรือหน้าต่างแตกเนี่ยอันนั้นน่ะจำเป็นเราต้องจริงๆแล้วเราต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันการที่มีจับขโมยได้เนี่ยเพื่อจะให้เขาหลาบจำไม่ทำอีกอันนั้นก็จำเป็นแต่ตอนนี้ทั้งข่าวทั้งหลายนะคะคุณนาวเห็นไปมุ่งถึงเรื่องการจับขโมย
อืม ค่ะ อื ม
สัญญาณการขโมยอย่างเดียวสัญญาณการขโมยที่ป้องกันไม่ให้เกิดเนี่ย
ยังไม่มี
ยังแทบไม่ได้ยังไม่ให้ความสนใจดีกว่าจะบอกว่าไม่มีไม่ได้
อืม ค่ะ
ไม่อยากให้มีความสนใจในเรื่องการป้องกันและนั่นคือความมั่นใจอย่างหนึ่งและนั่นคือการประเมินต้นทุนอย่างหนึ่ง
อืม
มีถ้าเรามีแล้วนะคะประเทศไทยนะคะช่วยบอกชาวโลกว่าเรามีแต่ถ้ายังไม่มีหรือยังไม่ขอให้ความสนใจให้มากขึ้นเพราะนั่นคือความมั่นใจด้วยค่ะ
อืม อืมแสดงว่าคอร์รัปชันเนี่ย มันอาจจะเป็นมุมของต่างชาติที่เขาโฟกัสพอสมควรเพราะมันเป็นต้นทุนในเรื่องการลงทุนของเขา
ต้นทุนมหาศาลค่ะต้นทุนหรือข้อจำกัดทำให้เขาลงทุนไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อ๋อใช่
นะคะ
ค่ะบางประเทศนะ
บางประเทศคือก็มาลงทุนไม่ได้เขาต้อง ความโปร่งใสยังไม่คิดบอกว่าความโปร่งใสเนี่ยถ้าประเทศไทยทำให้เป็นประเทศที่โปร่งใสแล้วเราอาจจะไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากมายเราอาจจะไม่ได้มี
อืม
แข่งกับประเทศอื่น ในเรื่องเทคโนโลยีหรือว่ามี คนที่เรียน STEM ออกมาเก่งนะแต่เรามีความโปร่งใสใครๆก็อยากมาไหมคะถ้าเกิดเรามีประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีความโปร่งใสมันก็จะพอทดแทนกับสิ่งที่เรายังกำลังพัฒนามาได้อันนั้นคือสิ่งที่น่าจะทำได้ทันทีไม่ต้องรออะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วอาจจะทำโดยไม่ต้องรอกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นนอมมันเป็น แนวนิยม ของประชาชนซึ่งช่วยกันได้ในภาคธุรกิจเองภาคประชาชนเองถ้าช่วยกันทำเนี่ยก็ทำได้ บางประเทศที่มันขึ้นชื่อว่ามันไม่ค่อยมีคอร์รัปชันไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันจะมีน้อยเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าคนสบายใจที่จะเข้าไปทำ
อืม
แม้กระทั่งต้นทุนสูง
ค่ะ
ก็ยังอยากที่จะเข้าไปลงทุน
อา
ค่ะ
ค่ะอย่างตามภาพอาเซียนทุกคนจะชอบยกตัวอย่างของสิงคโปร์นะคะ
ค่ะหรือญี่ปุ่น
คุณสิริพร อ่าสิงคโปร์ญี่ปุ่น
นะคะญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่นะคะชาวสิงคโปร์
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในสิงคโปร์ก็มีเรื่องนี้เรื่องสองเรื่องที่สิงคโปร์เขาจะชูโรงนะคะในเรื่องความโปร่งใสซึ่งมันก็ มีในลำดับที่มากกว่าประเทศอื่นๆที่ดีกว่าประเทศอื่นๆนะคะแต่อีกอันนึงที่เขาโฆษณาก็คือเรื่อง ที่เรียกว่า due process นะคะภาษาไทย ไม่ใช่ธรรมาภิบาล rules of law ต่างๆเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดมีกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ใช้กฎหมายระเบียบใช้กฎหมายได้และถ้ามีเรื่องที่ขัดแย้งขึ้นศาลก็ตัดสินได้รับการตัดสินอย่างเป็นธรรม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เนี่ย
อืม กระบวนการยุติธรรมนะคะ
กระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ผู้ลงทุนจะพิจารณาเป็นลำดับแรกๆเลยค่ะเพราะว่าคุณคิดซิว่าคุณลงทุนเขาก็อยากเอาเงินกลับประเทศ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีปัญหากับเจ้าบ้านหรือว่าคนในประเทศ
ค่ะ
ที่อยู่ในเจ้าบ้านเขาก็อยากจะมีกลไกที่แก้ปัญหาได้อย่างเป็นธรรมที่สุด
ฟ้องร้อง อาค่ะ
นึกถึงว่าถ้าประเทศไทยวันนี้เราจะไปลงทุนในประเทศอื่น
ค่ะ
สิ่งนี้เราก็ต้องอยากได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ว่าเราจะเงินเราอยู่ในประเทศเราเราจะไปลงอีกประเทศหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากจะมั่นใจว่าเราลงแล้วเนี่ยถ้ามีกำไรเราเอากลับบ้านได้แล้วก็เราจะไม่ถูกรังแกเอาเปรียบต่างๆหรือว่าถ้าเกิดมันเกิดข้อขัดแย้งปุ๊บเนี่ย เรามีกลไกในประเทศเขาที่เราจะแก้ไขได้อย่างเป็นธรรม
อืมตอนนี้ภาพเรา ในสายตาต่างชาตินี่คือ
ไม่เราไม่ได้อยู่ที่ก้นบึ้งนะคะแต่เราเคยดีกว่านี้เราเคยอยู่ในภาพที่ดีกว่านี้
<chuckles> เรามีถึงขนาดไหน ค่ะ อ๋อ อืม
อาจจะเป็นไปด้วย โลกที่เปลี่ยนไปและจำนวนของธุรกิจที่มันเกิดขึ้น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจะเอาว่าไม่ได้เพราะว่าหลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศโลกสมัยนี้มันไม่ใช่โลกาภิวัตน์แล้วนะคะมันผสมผสานกันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน มันเป็นโลก virtual โลกหลายๆอย่างเมื่อกี้พูดถึง scammer โลกออนโลกหลายๆอย่างในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยซึ่ง
อาใช่ค่ะ
ประเทศไทยต้องตามให้ทันนิดนึงนะคะในฐานะ
ค่ะ
ผู้ลงทุนอยากจะดูเห็นว่าประเทศไทยตามให้ทันนิดนึงในระบบทั้งป้องกันแล้วก็ กำจัดนะคะ
ป้องกันและกระบวนการกำจัดแล้วก็กระบวนการยุติธรรมใช่ไหมคะ
กำจัด ใช่ค่ะกระบวนการที่ทำก็คือ ประเทศที่น่าลงทุนที่สุดไม่ใช่ประเทศที่ให้
benefit เยอะ
benefit tax incentive เยอะที่สุดแต่ประเทศที่ มีความโปร่งใสและเป็นธรรมมากที่สุดแล้วก็การแข่งขันจริงๆเนี่ย
อ๋อ
ในอาเซียนหรือในโลกของเราเองเนี่ยเราไม่ได้แข่งขันกันที่ ต้นทุนอย่างเดียวนะคะ
อืม
นอกเหนือจาก balance sheet ที่เป็นต้นทุนแล้วเราแข่งขันถึงคุณภาพของระบบ
อืม
กับคุณภาพของศักยภาพคน สองส่วนเนี่ยคนไทยเราไม่ด้อยกับใครแต่เราต้องพัฒนาให้เด่นชัด